ดวงชะตาของบุคคลที่มีลัคนาอยู่ราศีมิถุนนะครับประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สำหรับ ชาวลัคนามิถุนนะครับในเดือนธันวาคมนี้ถือว่าดีกว่าสองเดือนที่ผ่านมาครับก็คือเดือนตุลาพฤศจิกายนนะครับดีกว่าโดยภาพรวมนะนะครับ นะครับ ทีนี้ เรื่องที่ดีมีอะไรบ้างนะครับเรื่องที่ดีก็คือเรื่องความรักนะครับเรื่องการเงินก็ดีนะครับนะเรื่องการงานก็ปกตินะครับนะ และการที่ ดาวศุกร์เนี่ย เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ ปุตตะก็หมายถึงลูกบุตรบริวารลูกจ้างพนักงานหรือสัตว์เลี้ยงนะครับนะโคจรไปอยู่ภพมรณะทั้งเดือนเลยนะครับนะตั้งแต่ต้นเดือนที่ห้าจนถึง สามสิบธันวาเนี่ย ไม่เสียครับนะสมผมเนี่ยทัศนะผมนะผมถือว่าไม่เสียครับลูกไม่ป่วยไม่มีอุบัติเหตุนะครับนะนะครับ ลูกจ้างพนักงานในปกติเนื่องจากว่าดาวอังคารเนี่ยมันเป็นคู่มิตรนะครับ ถึงแม้จะได้ตำแหน่งนิดนะก็ตาม มันเล็งอยู่เป็นคู่มิตรกันอยู่นะครับถือว่าไม่เสียนะครับนะ นะครับ มันจะเสียก็ช่วงปลายเดือนวันที่สามสิบเมษเอสามสิบธันวาที่ว่าดาวศุกร์นะครับ ดาวศุกร์เนี่ยไอตอนที่มันอยู่ภพมรณะเนี่ยกลับไม่เสียแต่พอมันอยู่ในภพสุภะภพดีๆเนี่ยกลับทายเสียนะครับเดี๋ยวเสียยังไงไว้ตอนท้ายนะครับนะ อ่ะทีนี้ มาวิเคราะห์วิจารณ์กันก่อนนะครับนะนะครับถือว่า เป็นข่าวดีอะนะคนมิถุนเนี่ยก็คือว่าธันวาเนี่ยดีกว่า สองสาม เดือนสองเดือนที่ผ่านมาตุลาพฤศจิกานะครับนะเหตุก็เพราะว่าดาวเกตครับนะ ดาวเกตโคจรออกจากดาวพุธดาวประจำตัวหรือว่าดาวตนุรักของท่านนะครับนะ เพราะไอ้ก่อนหน้าเนี่ยช่วง ตุลาพฤศจิกาเนี่ย นะครับ เฉพาะตุลานะตุลานี่ดาวเกตกับดาวศุกร์เนี่ยมาอยู่ตรงนี้นะครับนะดาวพุธมาอยู่ตรงนี้ก็จริงนะอยู่ไอ้ตรง ราศีกันก็จริงอะนะ แต่ว่าไอ้ภพอริเนี่ยมันมีดาวอยู่เยอะดาวดีๆทั้งนั้นเลยนะครับก็มีปัญหาเยอะมันเหนื่อยครับนะตุลาพฤศจิกาเนี่ยเหนื่อย แต่พอธันวาปุ๊บเนี่ยดาวเกตย้ายหนีออกจากไอ้ที่ดาวพุธดาวประจำตัวท่านตั้งแต่ต้นเดือนตั้งแต่วันที่สี่ธันวาเนี่ย มันก็สบายขึ้นครับนะนะครับสบายขึ้นเลยนะครับ เอ่อ คือเดือนเดือนนี้เดือนธันวาเนี่ยมันส่งผลดีชีวิตโดยรวมของชาวมิถุนนะครับนะดีกว่าสองเดือนที่ผ่านมานะครับเนื่องจากว่าดาวเกตมันย้ายออกไปนะปัญหาอุปสรรคนี่มันก็ลดลงไปเยอะนะเนื่องจากว่าไอ้ช่วง ตุลาพฤศจิกาสองเดือนก่อนหน้าเนี่ยดาวที่มาอยู่ตรงนี้นะถ้าว่าจะเป็นดาวเกตก็ดีนะแล้วก็พฤศจิกาทั้งเดือนเดือนที่แล้วนะ ดาวพุธก็อยู่ตรงนี้นะคือจริงดาวพุธเนี่ยพฤศจิกาทั้งเดือนและก็ธันวาทั้งเดือนเนี่ยอยู่ตกอริตลอดเลยนะครับนะ ทำให้เหนื่อยนะทำให้เหนื่อยนะครับ คือในช่วงตุลาพฤศจิกาเนี่ยท่านได้สะสางปัญหาอะไรไปเยอะแล้วนะนะครับทางนั้นธันวานี่ก็ยังเบาสบายมันเบาสบายขึ้นเยอะ ถึงแม้ว่านะ ถึงแม้ว่าดาวพุธดาวประจำตัวจะอยู่ใน ภพอริทั้งเดือนธันวานี้ก็ตามแต่ผมทายว่าดีนะครับดีขึ้นเพราะดาวเกตหนีออกไปแล้วไงไม่ได้ไปประกบแล้ว ไม่ได้ประกบดาวประจำตัวของท่านแล้วนะครับก็เลยดีขึ้นนะ นะครับ คือดาวเกตไม่ได้ไปก่อกวนดาวพุธนะวันดีกว่านะครับนะนะครับ และประการต่อมาเนี่ย ดาวพุธเนี่ยมันเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุนะครับ เรือนเจ้าเรือนพันธุเนี่ยพันธุตกอรินะครับมันก็เท่ากับว่าไอ้ช่วง เดือนสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมีปัญหาหนักใจในเรื่องของบ้านอาคารพวกนี้เรื่องพาหนะรถยนต์พวกนี้นะ เรื่องที่ดินอ่ะคนมีที่ดินนะนะปัญหาคาราคาซังเนี่ยถมที่ปรับที่อะไรพวกนี้ล้อมรั้วอะไรพวกนี้นะครับนะนะครับพันธุว่าญาติมีปัญหาญาติญาติด้วยพันธุว่าบิดามารดามีปัญหาบิดามารดาด้วยนะครับนะนะครับ อันนี้ในเรื่องสั้นๆนะของดาวพุธที่มาตกอริตั้งแต่พฤศจิกาทั้งเดือนแล้วก็เดือนธันวาทั้งเดือนนะแต่จริงๆมันมีอีกตัวหนึ่งครับอีกดาวหนึ่งคือดาวราหูที่อยู่ในภพ กัมมะนี่การงานเนี่ยเล็งมาที่ ภพพันธุเนี่ย ตลอดปีเลยนะครับนะมันก็จะมีปัญหาในเรื่องของ คาราคาซังในเรื่องของบ้านอาคารเรื่องรถยนต์ที่ดินเรื่องญาติญาติเรื่องพ่อแม่เนี่ยตลอดปีมานะครับตั้งแต่สิบเจ็ดตุลาปีแล้วแล้วนะครับนะนะครับ ปีนี้ก็หนักเลยนะหนักเลย อ่ะมาต่อไปนะครับนะทีนี้มาเอาดาวเกตเพียวๆนะเมื่อกี้นี่คือคำนายภาพรวมนะนะครับภาพกว้างๆว่าเออมันดีจริงๆนะทีนี้มาเจาะเป็น เป็นดาวเป็นดวงเป็นตัวไปเลยนะ ดาวเกตหรือว่าพระเกตเนี่ยนะครับนะบางคนว่าพระเกตไม่ใช่ดาว เกตก็คือดาวนะครับนะนะครับเกตเป็นจุดคำนวณมันก็ถูกครับถูกครึ่งหนึ่งครับนะนะครับ เกตดาวเกตจริงๆมันอยู่บนท้องฟ้าก็มีดาวไอ้ดาวหางนะครับนะเกตก็คือมีหางนะครับนะดาวหางฮันเล่อย่างนี้ดาวหางไอ้ไฮอากุตาเกะอย่างนี้มันมีชื่อเรียกอะนะมันก็โคจรรอบไปที่ดวงอาทิตย์สุริยะจักรวาลเหมือนกับโลกเราเนี่ยโลกก็คือดาวราหูนะครับที่เราเหยียบเนี่ยโลกก็คือดาวราหูนะครับนะนะครับจะเป็นดาวอะไรครับมันก็ต้องมีชื่อเรียกเลยครับนะนะครับ อ่ะทีนี้ ดาวเกตนะผมเรียกดาวเกตนะผมไม่เรียกพระเกตนะครับนะดาวเกตเนี่ยมาอยู่ในภพปุตตะเนี่ยนะครับ ดีเลยครับนะ ดีโคตรดีเลยนะครับเพราะปุตตะไปว่าโอ้ยร้อน ต่อนะครับดาวเกตอยู่ภพปุตตะปุตตะไปว่าลูก บุตรบริวารลูกจ้างสัตว์เลี้ยงนะครับความบันเทิงใจความสนุกสนาน อำนาจบารมี นะอำนาจหรือบารมีเนี่ยผมใช้ภพปุตตะทายนะนะครับ อำนาจ มีบารมีเนี่ยนะ มีบุตรมากมีลูกน้องมีผู้ใต้บังคับบัญชามากมันก็ยิ่งใหญ่ถูกไหมครับนะนะครับหรือใครจะเถียงครับนะนะครับในตำราไม่ได้บอกนะ แต่ผมบัญญัติขึ้นเองนะเพราะ จากประสบการณ์สามสิบเก้าปีของผมเนี่ยนะนะครับปุตตะนี่หมายถึงอำนาจนะครับนะหมายถึงอำนาจนะครับนะความยำเกรงนะครับ ท่านก็จะมีความมั่นใจขึ้นนะครับนะเกิดแรงบันดาลใจฮึดสู้นะมีชีวิตชีวาฮึกเหิมนะครับนะ กล้าคิดที่จะทำพัฒนาใหม่ๆไอเดียใหม่ๆนะอารมณ์แจ่มใสร่าเริงเบิกบานครับมีความสุขกับเด็กๆครับกับบริวารนะครับนะช่วงนี้ดีสุดยอดนะครับนะ บางคนที่พื้นดวงที่เขาชอบเล่นการพนันการเสี่ยงโชคเนี่ยก็ปุตตะว่าการเสี่ยงโชคนะครับนะนะครับก็จะมีการมีเซนส์มีฝันแม่นมีเกิดนิมิตอะไรพวกนี้นะแรงครับนะคือขั้นจะแรงเลยนะครับ มีความสุขอะนะนะครับนี่ คนที่มีกิ๊กก็โอ้โหมีความสุขมากๆเลยนะครับนะนะครับ ในชีวิตจริงมันมีนะวิกก็คือคนรักที่แอบซ่อนมานะเดือนนี้ความรักดีนะครับนะไม่ว่าจะเป็นความรัก ที่เปิดเผยหรือความรักที่ไม่เปิดเผยก็ตามนี้ความสุขครับนะ นะครับ อย่าเพิ่งแย้งผมนะเอ๊ะทำไม ดาว พฤหัสดาวปัตตนิดาวคู่ครองตกวินาศแล้วก็ดาวศุกร์ดาวความรักเอ่อตกมรณะทำไมทายความรักดีผมทายดีนะครับนะนะครับเดือนนี้ทายดีเลยนะครับอ่ะ ดาวศุกร์เดี๋ยวผมจะบอกมานะทำไมเหตุผลที่ผมทายดีเรื่องความรักดีนะครับดาวศุกร์บ้างครับดาวศุกร์เนี่ย เป็นดาวที่ดีนะครับดาวเจริญปุตตะเนี่ยอยู่ภพมรณะ ปุตตะตกมรณะนะครับ ส่วนใหญ่เขาทายเสียครับแต่ผมทายดีนะครับนะผมไม่ทายเสียเลยนะครับนะผมทายดีนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกเหตุผลว่าทายดียังไงอยู่อยู่ตลอดเดือนเลยครับตั้งแต่ห้าธันวาจนถึงสามสิบธันวานะครับนะนะครับ ดาวศุกร์ดาวที่ดีนะครับ เหตุที่มันดีเพราะว่าเล็งอังคารครับอังคารก็เป็นลาภะนะครับนะลาภะ อริด้วยนะครับนะเป็นคู่มิตรนะครับ ศุกร์นี่เทวีโชคนะอันนี้เป็นนิดนะนิดไม่เสียหรอกนะครับนะนะครับเพราะเป็นคู่มิตรกันนะครับ ดาวศุกร์นะครับนะ ก็คือว่า ดาวศุกร์เป็นดาวปุตตะนะครับตกมรณะเนี่ยไม่เสียหายนะครับนะลูกไม่ป่วยนะครับสัตว์เลี้ยงไม่ป่วยนะครับนะนะครับ เออ ไม่ป่วยครับนะ ปุตตะก็ความบันเทิงใจนะครับความบันเทิงใจความรักอะไรพวกนี้นะครับนะนะครับตกมรณะแต่ไม่เสียหายครับเหตุที่ไม่เสียหายเพราะหนึ่ง มีดาวอังคารเป็นดาวคู่มิตร เล็งเป็นคู่หูนะครับ และที่สำคัญก็คือว่าดาวเกตครับ ดาวเกต มาอยู่ในภพของดาวศุกร์เห็นไหมครับปุตตะว่าความบันเทิงใจไงความสุขสนุกสนานอำนาจบารมีความฮึกเหิมความคึกคักนะนะครับนะ ความมั่นใจนะครับนะ ฮึดสู้พร้อมลุยนะครับนะและเกิดแรงบันดาลใจที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับนะนะครับเรียกว่าสุขภาพกายดีสุขภาพจิตดีครับฮึกเหิมนะครับนะ สดใสซาบซ่านะครับนะนะครับเกตเพราะเกตมาอยู่ตรงนี้ประการหนึ่งนะครับนะนี่ผมทายจากประสบการณ์นะนะครับนะ นะครับ สรุปนะครับนะดาวศุกร์ที่มาอยู่ตรงนี้นะครับนะดีครับนะท่านจะมีโชค มีโชคเกี่ยวกับเรื่องมรณะครับนะเพราะว่าศุกร์ไปอยู่ในภพมรณะเนี่ยนะครับมรณะแปลว่า ชำรุดพัง ป่วยซ่อมนะซ่อมบำรุงฟื้นฟูอะไรพวกนี้นะแก้ไขหรือไปสอนไปเทรนนะ นะครับนะเช่นบางคนที่มรณะว่าทางไกลก็ได้ถ้าจะเดินทางไกลก็ได้แต่เดินทางไกลแล้วได้ตังค์ครับได้เงินครับนะเช่นบางคนเป็นโค้ช ไปสอนมวยต่างประเทศนี้ไปสอนเทควันโดต่างจังหวัดต่างประเทศอย่างนี้สอนยูโดอย่างนี้เป็นครูอย่างผมนี่เป็น ในอดีตก็เป็นครูสอนว่ายน้ำนะครับนะนะครับนะ ไปสอนอ่ะคนเป็นช่างบ้างอย่างนี้ เดินทางไกลไป ไปแก้ไข บ้านซ่อมบ้านอะไรพวกนี้นะเนื่องจากว่าเรามีความชำนาญพิเศษอันนั้นนะ คนเป็นช่างยนต์อย่างนี้ไปแค่ขายเครื่องจักรเครื่องยนต์นี้ต่างจังหวัดหรือต่างไกลๆอย่างนี้ได้ตังค์ครับนะคือไปไปซ่อมมันให้ฟื้นฟูมันดีคือบางคนเป็นหมอนวดเห็นไหมครับนะ หมอนวดคือว่านวดแก้อาการแบบพิเศษซึ่งคนอื่นนวดไม่ไม่ได้เนี่ยเรานวดได้เนี่ย แล้วก็ไปนวดไปแก้เดินทางไกลได้ตังค์ครับนะไปต่างจังหวัดนะครับนะนี่ดีครับนะ เห็นไหมผมตกมรณะผมทายดีเลยเนี่ยทายดีเฉยเลยนะครับนะนะครับ ประการต่อมามรณะแปลว่าเก่าๆของเก่างานเก่าที่มันพังชำรุดคนก่อนคนก่อนหน้านั้นทำไม่สำเร็จหรือ ไปทำพังไว้นะเราก็ไปทำต่อไปแก้ไขมันดีขึ้นแล้วได้ตังค์ครับนะได้เงินนะครับเห็นไหมครับนะผมทายดีนะครับนะนะครับอ่ะต่อไปนะครับ ดาวอาทิตย์นะครับ ช่วงกลางเดือนเนี่ยวันที่สิบหกผมผมบันทึกคลิปวันนี้วันที่สิบห้านะครับวันที่สิบห้าวันอาทิตย์และเป็นคลิปสุดท้ายของ ของเดือนธันวาเนี่ยเพราะว่าวันที่พรุ่งนี้วันที่สิบหกแล้วผมไม่เอาแล้วนะเพราะมันเป็น มันเลยแหมมัน มันปลายเดือนไปแล้วอ่ะนะนะครับ ถึงวันที่สิบห้าของแต่ละเดือนได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นครับนะเนื่องจากว่าผมเน้นดูดวงส่วนตัวนะครับนะนะครับไม่ได้เน้นทำคลิปนะครับนะนะครับเน้นดูดวงส่วนตัว ทางออนไลน์นะครับ เป็นคลิปที่หกคลิปมิถุนวันนี้เป็นคลิปที่หกนะก็พอเท่านี้แหละครับนะนะครับ และนั่นก็จะเป็นเดือนใหม่ไปนะครับ อ๋อประชาสัมพันธ์นิดนะครับนะ ผมมีคลิปทีเด็ดนะครับนะนะครับเป็นคลิปพิเศษเลยที่หนึ่งคนลัคนามิถุนลัคนามีนลัคนาสิงห์ลัคนาสิงห์นะครับสามราศีนี้ ต้องดูคลิปนี้นะครับนะนะครับผมจะทำก่อนที่สิ้นปีนี้นะครับ นะนะครับเป็นคลิปพิเศษเลยทายล่วงหน้าข้ามปีเลยนะครับนะช่วงปลายเดือนเมษาพฤษภาเนี่ยมันจะมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นกับท่านนะครับของคนสามลัคนานี้นะครับอ่ะต่อนะครับดาวอาทิตย์นะครับวันที่สิบหกวันพรุ่งนี้นะครับจะย้ายเข้าราศีธนูภพปัตตนิ ภพที่ดีครับ ดาวที่ดีดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนสัตชะนะครับสัตชะแปลว่าพี่น้อง เพื่อนฝูงนะการเดินทาง การไปศึกษาอบรมก็ได้นะการติดต่อสื่อสารการนัดหมายปฏิภาณไหวพริบการพูดการเจรจาต่อรองอะไรพวกนี้เป็นเรื่องดีๆทั้งนั้นเลยนะครับนะนะครับโคจรเข้าเรือนที่ดีคือปัตตนิปัตตนิแปลว่าความรักคู่ครอง หุ้นส่วน นะการเซ็นสัญญา คู่ค้านะคู่สัญญานะครับนะนะครับ ดีครับนะถือว่า เอาดาวอาทิตย์ก่อนดาวอาทิตย์หมายถึงคนเด่นคนดังคนมีเกียรติมียศมีอำนาจนะนะครับคนโดดเด่นคือคนเด่นคนดังเนี่ยมันต้องรวยอยู่แล้วมันต้องมีเงินอยู่แล้วนะ เช่นคนเด่นคนดังในวงการมวยก็พวกสามารถพยัคฆ์อรุณเขาทรายกาแล็กซี่อย่างนี้คนเด่นคนดังของวงการนักร้องก็เช่น ที่มีชีวิตอยู่นะก็ธงชัยแม็กอินไตอย่างนี้นะนะครับยกตัวอย่างแค่นี้พอนะนะครับผมถามเลยว่าคนเด่นคนดังเนี่ย มันจะยากจนไหม ไม่หรอกครับนะคนเด่นคนดังคือเขาจะต้องมีความพิเศษ สามารถพิเศษในด้านด้านนั้นนะนะนะครับ ก็มีตังค์โดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับนะท่านจะได้ เจอ บุคคลพวกนี้แหละครับนะแต่มันจะมาในลักษณะที่ว่า คนโสดก็จะมาในเรื่องเป็นแฟนเป็นคนรักนะส่วนคนที่ทำธุรกิจอาจจะเป็นหุ้นส่วนก็ได้นะนะครับอ่าหุ้นส่วนก็ได้ นะ อ่ะทีนี้ผมจะทายความรักบ้างนะครับนะ เอ่อกรณีคนโสดนะครับนะคนโสดเนี่ยดวงดาวแบบนี้นะครับนะท่านจะเจอเพศตรงข้ามที่ เอ่อ ที่มีลักษณะพิเศษนะเป็นคนเด่นคนดังก็ได้อาจจะไม่ใช่เด่นดังก็ได้แต่ จะเป็นเพศตรงข้ามที่ดีกว่าท่านนะครับเช่น ฐานะดีกว่าท่าน มีความรู้มากกว่าท่าน การศึกษาอะไรดีกว่าท่านหมดหรืออาจจะมีอำนาจมียศมีตำแหน่งมียศมีตำแหน่งสูงกว่าท่านก็ได้นะครับนะ เขามาชอบเรานะนะครับมาเสน่หาเรานะ และเขาต้องการเราพอดีเลยเขาต้องการท่านพอดีเลยนะครับนะ ต้องเหตุผลที่ต้องการคือเขาต้องการ ให้ตัวท่านเนี่ยมาเติมเต็มเขามาช่วยเหลือเขานะครับเนื่องจากว่าเราเนี่ย มีคุณสมบัติตรงสเปคเขาที่เขากำลังหาพอดีเลยเห็นไหมครับ คนมิถุนคนไหนโสดเนี่ยช่วงนี้ถือว่า จะเจอเพศตรงข้ามลักษณะที่ผมทำนายอย่างนี้ซึ่งผมทำนายฉีกไม่เหมือนช่องอื่นเลยนะครับนะนะครับ แบบนี้ก็เท่ากับว่าเพศตรงข้ามคนนั้นเนี่ยที่เราเจอ ในช่วงนี้นะครับที่ดาวอาทิตย์เข้าเรือน คู่ครองคนรักเนี่ย เขาง้อเราครับนะเพศตรงข้ามเขาง้อเรานะเขาง้อเรานะครับนะและประการต่อมานะครับนะ เพศตรงข้ามคนนี้เขากำลังต้องการความช่วยเหลือจากท่านพอดีพอดีเลยนะครับนะต่อไปอีกนะครับนะ ถ้าหากเพศตรงข้ามคนนี้ ขอความช่วยเหลือยื่นข้อเสนอขอความช่วยเหลืออะไรยื่นข้อเสนออะไรกับท่านก็แล้วก็ตามนะ ให้ท่านอย่าปฏิเสธนะครับรีบตอบรับเลยนะครับนะแล้วก็ค่อยพัฒนาความสัมพันธ์ไปครับจากเป็นเพื่อนคนรู้จักธรรมดาเป็นเพื่อนสนิทขึ้น อ่าถึงขั้นเป็นแฟนครับนะหรือถึงขั้นแต่งงานกันเป็นคู่ครองถาวรไปเลยเห็นไหมครับเนี่ยนะดีครับนะ เอ๊ะทำไมทายอย่างนั้นครับ เอดาวเอลัคนามิถุนเนี่ย ปีนี้ทั้งปีนะครับ ดาวเอเอตั้งแต่ไม่ทั้งปีเราตั้งแต่สามสิบเมษาเนี่ยดาวพฤหัสดาวคู่ครองเนี่ยตกวินาศ เดือนนี้อีกดาวความรักนะครับดาวศุกร์นี่ไปอยู่มรณะทำไมผมทายดีครับนะผมทายดีครับนะนะครับ เพราะว่าการทายนายดวงของผมเนี่ยผมไม่ได้ดูดาวตัวใดตัวหนึ่งนะครับผมดูทั้งหมดเลยทั้งสิบดวงเลยนะครับนะนะครับผมทายดีครับนะ นะครับ ถูกไม่ถูกไงก็ คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับนะนะครับนะคนโสดนะดีนะครับนะดีเลยนะครับ ประการต่อมานะครับสำหรับคนที่ มีคู่แล้วนะลัคนามิถุนที่มีคู่แล้วเนี่ยทายยังไงครับความรักความสัมพันธ์เดือนนี้ดีครับนะ หวานชื่น สุขสมอารมณ์หมายนะครับนะ นะครับดีไทยดีเลยนะครับความสัมพันธ์ดีความรักดีนะครับนะนะครับ ส่วนถ้าจะทายภาพรวมนะนะครับอันนี้เป็นดวงปีนะคนมิถุนเนี่ยตั้งแต่ ปีหกเจ็ดเนี่ยดาวพฤหัสเนี่ยมาอยู่ตั้งแต่สามสิบเมษายนอยู่ตรงนี้ตลอดเลยเนี่ย มันก็มีครับนะ คู่ของคนมิถุนบางคนเนี่ยพฤหัสตกวินาศเนี่ยก็คือคู่ครองไปทำเรื่องเสื่อม คู่ครองไปทำเรื่องเสื่อมเสียประพฤติตัวเสื่อมเสียก็ได้ วินาศแปลว่าคดีความบางคู่นะบางคนนะอาจจะไปยุ่งเกี่ยวกับไปข้องเกี่ยวเกี่ยวข้องกับเรื่องคดีความเช่น เพื่อนฝูงหรือญาติเนี่ยเฮ้ยขอร้องแฟนเราคู่ครองท่านเนี่ย ไปเป็นเพื่อนไปปรึกษาเรื่องคดีความหน่อยไปขึ้นลงขึ้นศาลแทนหน่อยไปเป็นพยงพยานหน่อยลักษณะแบบนี้ก็ได้นะ นะครับอาจจะมีบ้างบางคนที่ว่า ส่วนน้อยนะผมก็คิดว่าส่วนน้อยที่ว่าคู่ครองคนมิถุนเนี่ย ไปทำผิดแล้วมีคดีความฟ้องร้องอาจจะมีนะครับอาจจะมีนะครับนะนะครับ อ่าอ่าต่อนะครับ ดาวที่ผมวิเคราะห์วิจารณ์ไปแล้วนะ สุดท้ายแล้วนะครับ ดาว วันที่สามสิบนะสามสิบปลายเดือนสามสิบธันวาเนี่ยดาวศุกร์ดาวไอ้ ภพไอ้เนี่ย ปุตตะเนี่ยดาวดีก็แล้วกันนะดาวดีก็แล้วกันนะโดยตัวดาวดาวศุกร์ก็ดาวดีอยู่แล้วนะเป็นภพเรือนดีด้วยไปอยู่สุภะเนี่ยผมทายเสียนะครับนะผมทายเสียผมไม่ทายดีเลยนะครับ สุภะแปลว่าผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีอำนาจหมายถึงพ่อแม่ก็ได้ ผู้ใหญ่ที่คนสำคัญที่ สนับสนุนท่านอยู่ก็ได้ สุภาพว่าแก่ต่างประเทศก็ได้สุภาพแปลว่าผู้มีอำนาจอิทธิพล ในท้องถิ่นที่ท่านอยู่ก็ได้นะ สุภะแปลว่าศาสนากิจกรรมทางศาสนาวัดพระสงฆ์อะไรพวกนี้นะครับนะ ก็ได้นะครับนะ สุภะแปลว่าการเมืองก็ได้นะครับนะ เมื่อดาวมันสู่อยู่อย่างนี้ศุกร์กับเสาร์เป็นเสี้ยนศัตรูนะครับนะตามความกรนะครับนะและผมก็พิสูจน์แล้วมันให้โทษจริงนะครับนะ ระวังความเดือดร้อนทุกรูปแบบจาก ผู้หลักผู้ใหญ่ครับนะ หนึ่งข้อเสียนะครับเสียหมดผู้ใดเสียหมดเลยครับระวังขัดแย้งกับผู้ใหญ่นะครับนะนะครับเช่นพ่อแม่หัวหน้างานผู้บังคับบัญชาเนี่ยอย่าไปเถียงอย่าไปโต้แย้งครับดาวอย่างเงี้ยผู้ใหญ่นะพ่อแม่หรือผู้บังคับบัญชาเนี่ยจะมีความคิดที่ไม่เข้าท่านะนะ เราจะไปโต้แย้งเราจะไปเถียงนะครับนะ นะครับ ให้หาวิธีอย่างอื่นครับผมไม่แนะนำนะว่าทำอย่างงู้นอย่างไรนะอ๋อผมผมมีคำแนะนำนะสมมุติ เอ่อ เอาตัวอย่างผมก็แล้วกันนะเอาตัวอย่างจริงที่ผมใช้ในชีวิตจริงผมนะ ตอนผมเป็นเจ้าหน้าที่สระว่ายน้ำเนี่ยผมทำงานสระว่ายน้ำนะครับนะนะครับ เฒ่าแก่นะหัวหน้ามาสั่งเลยว่าเฮ้ยใส่ผงตกตะกอนนะใส่ที่อันนู้นอันนี้พวก สระว่ายน้ำเนี่ยเคมีมันเยอะนะครับเนาะ ใส่เกลือบางทีใส่เกลือนะเกลือ เอ่อเป็นระบบสระน้ำเกลือนะใส่เกลือบางคนสระสระน้ำเกลือเนี่ย เฒ่าแก่ให้ใส่คลอรีนด้วยอย่างนี้นะนะครับ ใส่เกลือใส่คลอรีนอย่างนี้ ผงตกตะกอนน้ำยากำจัดตะไคร่น้ำนะครับนะโซดาแอดอย่างนี้นะปรับความเป็นกรดเป็นด่างความไอ้ที่กระด้างของน้ำอย่างนี้นะนะครับ มันเยอะมากอ่ะ หลายอย่างนะครับเขาสั่งไม่เข้าท่าเนี่ย ผมไม่เถียงผมไม่โต้แย้งครับนะผมครับครับครับอย่างเดียวครับแต่ลับหลังเนี่ยผมไม่ทำตามที่เขาสั่งหรอกครับนะนะครับ นะเพราะว่าผู้ปฏิบัติงานเนี่ยคือคือสระว่ายน้ำเนี่ยทำยังไงก็ได้ที่เราไม่ได้ไปดื่มน้ำเนี่ยครับนะ น้ำไม่เหม็น น้ำเข้าปากไม่เปรี้ยว ตามองน้ำไม่ขุ่นนะครับ ใช้ได้แล้วครับนะทำยังไงก็ได้นะครับนะนะครับอ่ะต่อนะครับเดี๋ยวจะนอกเรื่องนะครับนะอย่าไปเถียงอย่าไปเถียงหัวหน้านะครับนะดาวอย่างนี้นะครับผู้ใหญ่จะมีความคิดไม่เข้าท่าครับเนี่ยดาวอย่างเงี้ย นะแล้วผู้ใหญ่ก็อารมณ์ไม่ค่อยดีด้วยออกจาก เออเขาเรียกอะไรนะขี้บ่นนะวิตกกังวล อะไรไม่รู้เพ้อเจ้ออะไรไม่รู้นะความคิดความคิดหลอยถ้วยความคิดไม่เข้าท่าผู้ใหญ่ถ้าดาวอย่างนี้นะอย่าไปโต้แย้งนะครับนะ นะครับ ดีครับผมเหมาะสมครับท่านครับครับครับอย่างเดียวค่าค่าค่าอย่างเดียวครับนะจบนะครับ สุภาพว่าต่างประเทศครับการไปต่างประเทศมัน ผะอืดผะอมคือเรียกว่าดาวคู่ผะอืดผะอมอ่ะดาวคู่อย่างนี้นะดาวผะอืดผะอมอ่ะ <laughs> หวานอมขมกลืนเนี่ยครับนะนะครับการไปต่างประเทศก็ มันดูอีหลักอีเหลือนะมันมันได้ไปนั่นแหละแต่ว่ามัน มันขู่ขู่ขักขักอ่ะนะนะครับมันต้องใจเย็นๆนะครับนะ สุภาพไปว่าศาสนาครับจะไปทำกิจกรรมเกี่ยวกับศาสนานะพระสงฆ์หรือไปวัดไปโบราณศาสนสถานเนี่ยนะ เช่นไปเอาเฮ้ยถกเถียงกัน ขับรถไปเอาถกเถียงปาดหน้ากันด่ากันอย่างนี้นะนะครับตำหนิกันนะทะเลาะกันประมาณนี้นะ แทนที่ไปวัดจิตใจมันจะร่มเย็นมันจะเป็นบุญเป็นกุศลเออกับ <laughs> มันตรงกันข้ามอย่างนี้นะเออเป็นแบบนี้นะครับนะนะครับประการต่อมานะครับ ศุกร์กับเสาร์เนี่ยเป็นคู่ศัตรูมาอยู่ ให้โทษจะๆเลยนะตรงๆกับไอ้ภพสุภาพก็ดีแต่มาเล็งมาที่ภพไอ้อะไรเนี่ยสัจจะด้วยที่ราศีสิงห์ด้วยเนี่ย ระวังการขัดแย้งขัดใจกับเพื่อนฝูง ขัดแย้งกับหรือมีปัญหา ขัดใจผิดใจกับ พี่น้องที่เกิดต่างกันมานะครับระวังการพูดจาด้วยคำพูดคำจานะครับเพราะว่าที่มันเล็งมาเนี่ยสัจจะเนี่ยแปลว่าการพูดจาคำพูดนะครับระวังคำพูดหรือการไปคอมเมนต์ในสื่อสังคมออนไลน์พวกคอมเมนต์ใน Facebook YouTube อะไรพวกนี้นะแล้วก็จะเถียงกันไปเถียงกันมาอารมณ์เสียเปล่าๆนะครับนะนะครับแล้วก็ท้าตีท้าต่อยเหมือนกับอะไรพระสันติที่ท้าต่อย คุณเบียร์นะครับนะนะครับ นะ ไอ้นั่นก็ผมให้นะ ปลายเดือนมีนานี่ก็กระแสจางไปหมดแล้วรอให้ดาวเกตมาอยู่ในภพราศีสิงห์เนี่ยไอ้ ไอ้ อะไรนะ คนตื่นกระโถนคนเมาเบียร์น่ะก็ไปแล้วครับนะนะครับนะนะครับเมืองไทยนี่มันเห่อเป็นพักๆอ่ะนะนะครับเห่อเป็นพักๆเดี๋ยวมันก็จะมีเรื่องใหม่มา มาเป็นกระแสอีกอ่ะนะเมืองไทยเป็นอย่างนี้แหละไม่ต้องไปไล่หรอกนะนะครับดูหน้าตามก็ไม่มี ไม่มีเมตตาอยู่บนใบหน้าเลยนะนะครับ คือไอ้ คำหยาบเนี่ย ไอ้การพูดกูมึงเนี่ยนะครับนะนอกเรื่องแป๊บเดียวนะการพูดกูมึงเนี่ย สังคมปัจจุบันเนี่ยเขายอมรับกันแล้วว่ามันเป็นคำหยาบนะครับนะและไอ้สมัยพ่อขุนเนี่ยที่ว่า เพราะว่ากูมึงนี่มันก็เป็นคำไทยแท้ไม่เถียงครับนะใช้มาแต่สมัยพ่อขุนนะ มีในหลักศิลาแต่ เขาใช้เฉพาะกูอย่างเดียวนะไม่มีมึงนะครับนะนะครับไปดูในหลักศิลาจารึกแล้วจะมีแต่ว่ากูกูกูยังไม่มีคำว่ามึงเลยนะครับในหลักศิลาจารึกนะครับนะ การใช้คำว่ากูมึงอยู่ฝ่ายเดียวนะครับนะ แสดงว่าผู้พูดเนี่ย ดีกว่ามีความรู้มากกว่ามีอำนาจมากกว่าอีกฝ่ายหนึ่งนะครับนะ และ มันเป็นการกดอีกฝ่ายหนึ่งไว้ ใช่หรือไม่ครับถูกไหมครับนะ เออ อ่ะต่อนะครับ สรุป สรุปนะครับคนมิถุนเนี่ย ในเดือนธันวาคมนี้ เรื่องการเงินบ้างการเงินดีนะครับการเงินดี ดาวอังคารที่ ไอตอนที่ดาวดาวศุกร์มาอยู่ตรงนี้ ไม่ดีนะการเงินไม่ดีแต่พอดาวศุกร์ย้ายมานี้ปั๊บเนี่ยการเงินดีเลยเพราะ เพราะว่าเป็นคู่มิตรกันนะเป็นคู่มิตรกันนะครับการเงินไม่เสียนะธันวาคมการเงินไม่เสียครับนะ ความรักก็ไม่เสียนะครับนะความรักก็ไม่เสียด้วยเพราะว่าดาวศุกร์ดาวความรักตกมรณะก็ไม่เสีย ดาวไอ้คู่ครองตกวินาศก็ไม่เสียครับความรักดีนะครับนะ นะครับ การเงินการงาน การงานราหูที่อยู่ตรงนี้ก็ปกติครับ ธุรกิจการงานนะครับปกติคนทำธุรกิจส่วนตัวก็ปกติ คนทำงานเป็นลูกจ้างพนักงาน เป็นข้าราชการก็ปกติครับนะนะครับ หัวหน้างานผู้บังคับบัญชาปกติแต่จะไประวังนู่นอ่ะหัวหน้างานผู้บังคับบัญชานะ มกราคมนู่นเพราะว่าดาวศุกร์กับดาว เสาร์เนี่ยอยู่ภพสุภาเนี่ย อันนี้ถ่ายให้ล่วงหน้าไปเลยนะถ่ายให้มกราล่วงหน้าไปเลยเอาละครับ จบแล้วนะครับคำทำนายผมนี้เป็นคำทำนายดาวจรนะครับสาธารณะแบบภาพรวมไม่ได้เจาะจงดวงใครนะครับนะนะครับ การทำนายของผมเนี่ยผม ยึดอีลัคนานะลัคนาโดยท่านจะเกิดวันเดือนปีเกิดอะไรก็ได้เอาเวลาเกิดไปคำนวณนะครับ แล้วก็เช็คลัคนาด้วยนะสอบลัคนาด้วยว่าเออมันใช่มิถุนจริงหรือเปล่านะมาดูคลิปผมเนี่ยคำทำนายส่วนใหญ่จะใกล้เคียงนะครับนะนะครับ แล้วก็ ช่อง YouTube ก็มีเยอะนะเอาเฉพาะสิ่งที่ดีนะ ของช่องนั้นๆนะครับไอ้สิ่งที่ไม่ดีก็ไม่ต้องไปเอานะครับนะ แล้วก็ช่วยถ้าเห็นคลิปมีประโยชน์ก็กดไลค์แล้วก็กดแชร์นะครับนะแล้วก็ผมขอบคุณนะท่านที่กดติดตามช่องผมนะครับนะนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ